สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้เชิญท่านฟัง Market Wizards Wisdom นะครับ เกี่ยวกับการออกจากการเทรดนะฮะเรื่องนี้สำคัญนะเพราะว่า มือใหม่จำนวนมากครับ มีปัญหากับการออกครับ ผมมั่นใจนะว่า 80% ทั้งหมดนั้น ออกไม่เป็นฮะ ไม่เข้าใจเจตนาของการออกจากการเทรดฮะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะผมเลยพยายามนำเสนอเรื่องนี้เพราะว่า อาจจะเป็นเหมือนกระดานสุดท้ายก็ได้นะที่ถ้าคุณเข้าใจเนี่ยคุณจะ มีผลการเทรดที่ดีขึ้นและคุณจะใจ หรือว่าจิตใจการเทรดคุณจะเป็นกลางมากขึ้นฮะ Exit ฮะ คำพูดนี้เป็นของคุณบรูซ คอฟเนอร์นะครับ เขารู้ว่า จุดที่เขาจะออกนั้น อยู่ตรงไหนครับก่อนที่เขาจะเข้านะฮะ จากเล่มนี้นะฮะชื่อว่า Market Wizards นะครับ มีบทสัมภาษณ์เขานะครับถ้าสนใจก็ซื้อได้นะ หรือถ้าท่านอยากจะ support ผมยังมีลิงก์ของ Shopee ใต้คลิปนะครับสามารถซื้อผ่านลิงก์ได้นะ ผมได้ค่าคอมครับจากการที่คุณซื้อสินค้า Shopee ผ่านผมนะที่ลิงก์ข้างล่างนะครับก็ support ได้ครับหรือท่านจะซื้อสินค้าอื่นก็ได้นะผ่านลิงก์นะฮะเป็นการ หารายได้ระหว่างการทำคลิปเพราะว่าช่วงนี้ ยอด YouTube ก็ ค่อนข้างจะลด <laughs> นะสารภาพตรงนะ หรือท่านใดที่ยังไม่มีหนังสือครับของผมนะก็สามารถ support กันได้นะซื้อที่เพจเซียวบุ๊กนะฮะหนังสือเล่มนะฮะมีอยู่7นะฮะ ก็อีบุ๊กก็มีอยู่17เล่ม ความจริงเนี่ย มีฟรีอยู่นะ ที่สุดของเซียว มีนาวินี่โกนักเกตแล้วก็10ปีครับ ฟรีนะที่เหลือก็ เป็นแบบเสียตังค์ครับที่แม่มาเก็ตนะครับแยกกันขายนะฮะ เรื่องครับประเด็นเนี่ย ทำไมครับนักเทรดสำเร็จนั้นเขารู้ จุดออกก่อนที่จะเข้าครับหมายความว่าอะไรครับ นักเทรดที่สำเร็จนั้นเขามีแผนฮะโดยเฉพาะแผนออกจากการเทรดที่ชัดเจนครับ ก่อนที่เข้าสู่การเทรดครับ นักเทรดสำเร็จครับ วางแผนก่อนเทรดและเทรดตามแผนครับนี่ในสิ่งที่ support กันนะครับคือ ถ้าคุณอยากสำเร็จนะครับ และ คุณต้องทำแบบที่ นักเทรดสำเร็จเขาทำครับคือวางแผนชัดเจนครับ เกี่ยวกับจุดที่เขาจะออกจากการเทรดครับ ไม่ว่าจะเป็นการ stop loss แล้วก็ take profit อันดับแรกผมแนะนำว่านะฮะ คือคุณควรที่จะมี แผนการออกเมื่อขาดทุนฮะ สำคัญนะข้อนี้นะเพราะว่า ถ้าคุณเทรดตามเทรนด์เนี่ยบางทีเนี่ย จุดออกคุณยังไม่รู้หรอกเพราะว่าให้เทรนด์ตามไปให้เทรนด์พาไปนะ แต่อย่างน้อยคุณต้องรู้ว่าเอ้ย exit อยู่ตรงไหนครับ แค่คุณดู exit นะ คุณจะเห็นว่าขนาดความเสี่ยงคุณเท่าไหร่ครับ และคุณสามารถคำนวณย้อนได้ว่าคุณจะซื้อเท่าไหร่ครับ คุณจะปลอดภัยครับเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่ นักเทรด ชั้นเซียนมือโปรเขามีครับ อย่างน้อยต้องรู้ว่าจุดออกไหนครับ โดยเฉพาะตัดขาดทุนนะ เพราะว่า มันจะเป็น ส่วนหนึ่งของกระบวนการที่จะคิดว่า position size ควรเป็นเท่าไหร่ครับ นี่ไง ทำไม การออกจึง เป็นสิ่งที่เขารู้ก่อนที่จะเข้า เพราะว่าเอาไว้คำนวณความเสี่ยงฮะ ที่สำคัญครับ การมีการ แผนการออกชัดเจนนะ ช่วยป้องกันอารมณ์ที่รุนแรงโดยเฉพาะอารมณ์ เกี่ยวกับความ loss aversion นะ ทำไมครับ เพราะว่า อารมณ์นั้น มันจะ เรียกว่าเป็นผลพลอยได้นะฮะ จาก position size ครับ ถ้าคุณ position size ใหญ่เกินไปเนี่ย แล้วคุณคาดหวังกับผลลัพธ์เนี่ย อารมณ์ตามมาครับ เพราะคุณคาดหวังเยอะใช่ไหม แต่ถ้าคุณวางแผนการเทรดด้วยการดูขนาดความเสี่ยง แล้วก็คำนวณครับ position size ที่มันเหมาะสมนะ การตัดขาดทุนคุณจะง่ายครับ อารมณ์จะไม่ตามมาครับนี่ฮะนี่เป็นสิ่งที่สำคัญครับ การรู้จุดออกก่อนเนี่ยจึงช่วยคุณได้นะครับ แล้วนักเทรดจะประยุกต์ใช้ยังไงครับ ก็ ตั้งแต่มีการ กำหนดครับ stop loss ครับ อย่างไปคือ stop loss เนี่ยเป็นระดับที่มัน บ่งบอกว่าพิสูจน์ชัดว่าคุณคิดผิดฮะ ระดับเนี้ยถ้าหลุดไปเนี่ยคิดผิดละ คุณจะเห็นครับว่าเอ้ยเนี่ย คุณจะรู้แล้วจุดเข้าซื้อทุกคนรู้ครับ สมมติ break out แล้วกัน break out เท่าเนี้ย10 บาท จุดออกล่ะตรงไหน ราคาหลุด 9.8นะมันเป็น price pattern มันเป็น price action หรือว่าเป็น indicator พอดีหลุดพอดีนะหลุดตรงเนี้ยขายนะครับ คุณจะรู้ว่าขนาดความเสี่ยงเท่าไหร่ครับ นั่นแหละครับ คุณจะคำนวณต่อว่า เอ๊ะ ต้องซื้อเท่าไหร่ ถ้าขาดทุนตัวนี้มาฉันจึงจะไม่อารมณ์เสีย ฉันจะตัดขาดทุนได้อย่างสบายใจนะฮะ นี่ฮะคำนวณ position sizing ละ ถ้าคุณนะฮะ ถ้าคุณรู้ว่าการขาดทุนครั้งนี้ มันไม่ส่งผลกระทบ ต่ออารมณ์ ต่อความมั่นคงของจิตใจคุณนะ ผมว่าง่ายครับนะ ส่วนกำหนด take profit นั้น ถ้าคุณเป็น นักเทรดสายเรียกว่าสายระยะสั้นนะ day trade ก็ตาม คุณอาจจะต้องใช้เรื่องของ position ไม่ใช่ เรื่องของ price pattern เรียกว่าเป็นการ projection ของกำไรนะ มันจะฟิโบนัชชีก็ได้ครับ หรือว่า เป็นเรื่องราวของถ้า price pattern แบบเนี้ย มันจะมี target price เท่าไหร่ครับ คำนวณซิว่ามัน risk กับ projection เนี่ยมันเป็นยังไง มันเป็นธุรกิจไหม แล้วก็ คุณต้องดูว่าความแม่นยำคุณมีแค่ไหน ถ้าแม่นยำสูงอาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้ ใช้ขนาดของ reward โตโตมากนัก อาจจะเป็น1ต่อ1ก็ได้ครับ ถ้าคุณมี win rate สัก 70%เนี่ยโอ้กำไรครับกำไรแน่นอน70,000แน่นอนครับเนี่ยพวกนี้ต้อง ไปศึกษาเพิ่มเติมครับ แนะนำหน้างานผมจะมี ปั้นพอร์ตนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของการเรียกว่า เลือกครับขนาดของ reward risk ที่มันเหมาะสมกับ สไตล์การเทรดคุณนะฮะมันจะมีตารางบอกให้คุณนะฮะ ต่อมาครับ การทำตามแผนสำคัญนะครับ คือ นักเทรดจำนวนไม่น้อยนะฮะวางแผนดีครับ แต่ทำตามไม่ได้ครับ เหตุผลที่ทำตามไม่ได้นะ ผมพิสูจน์เลยผมการันตีว่ามาจากการที่คุณ position size ใหญ่เกินไปอันหนึ่ง สองคือคุณ งอแงครับ งอแงเพราะอะไรครับ เพราะว่าอาจจะเป็นว่าครั้งก่อนเนี้ย คุณพลาดแล้วครั้งนี้คุณคาดหวังว่าคุณจะไม่พลาด มีปัญหาครับ ดังนั้นเนี่ย คุณต้องมีความเชื่ออย่างหนึ่งที่เซียนเขาเชื่อกันคือว่า ทุกการเทรดนั้นล้วนมีความเฉพาะตัวครับ คุณควบคุมราคาไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย จงเชื่อแผนครับ แต่อย่าเชื่อความรู้สึกตัวเองครับ แผนให้ขายก็ขายครับ แล้วก็รีวิวว่าทำไม ฉันถึงพลาดครับ พลาดเพราะอะไร ตลาดมันไม่ดีหรือเปล่า ตลาดมันไม่เหมาะสมกับกลยุทธ์ฉันหรือเปล่า ถ้าตลาดมันไม่เหมาะสมนะ หยุดเทรดฮะ อย่าขยันครับนะฮะ อย่าไปบ้าระห่ำตอนที่ตลาดมันบ้าครับ เพราะว่าคุณจะแพ้ครับนะฮะ ถ้าตลาดร้ายอย่าบ้าครับ อยู่เฉยๆครับ เก็บเนื้อเก็บตัวฮะ สำคัญครับพวกนี้นะ เพราะว่าการเทรดนั้น คุณไม่สามารถควบคุมตลาดได้นะฮะ ถ้าคุณ ไม่มีแผน และไม่ทำตามแผนนะ คุณพังครับ ตลาดเล่นงานคุณยับเยินแน่นอนครับดังนั้นเนี่ย จงวางแผนซะโดยเฉพาะจุดออกครับ วางแผน position sizing ซะ และทำตามแผนครับ และนะฮะถ้าตามแผนนี้แล้วแต่ผลงานไม่ดี วิเคราะห์ซิเกิดจากอะไรครับ ปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ โดยเฉพาะ การหยุดเทรดครับ ช่วยได้ครับ การหยุดเทรดนั้นคือหนึ่งของแผนนะครับ position การถือเงินสด ก็เป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนเหมือนกันนะครับ ดังนั้นต้องให้ความสำคัญรอบด้านนะครับ ต่อมาครับ ผมมีคนเพิ่มเติมว่า เอ๊ะ entry exit เนี่ย แบบไหนยากกันครับ การเข้าซื้อการขายออกเนี่ยนะ ความรู้สึก เกี่ยวข้องทั้งคู่นะครับ คือตอนที่ entry นั้น เรามักเข้าซื้อเพราะตื่นเต้นและความคาดหวังครับนะฮะ แต่ exit นั้น เล่นกับอารมณ์เช่นกันครับ ความคาดหวังครับ และความกลัวครับ คือ ความคาดหวังคุณต้องคิดถูกครับ กลัวว่าจะคิดผิด <laughs> นี่เป็นสิ่งที่ จะบอกว่า สำหรับผมนะผมมองว่า exit อะยากกว่า entry ครับ คือ entry อ่ะการซื้อเพราะความคาดหวังอ่ะ การมองโลกแง่ดีนั้นมันง่ายครับ ตัดสินใจซื้อง่ายครับนะฮะ ทุกคนแหละนะฮะ เราใช้อารมณ์ความรู้สึกในการซื้อได้ครับนะฮะหรือบางคนก็ใช้ สัญญาณได้ครับคือ entry นั้นอ่ะคุณสามารถซื้อตามแผนได้ครับแต่ exit น่ะ ออกตามแผนนั้นยากนะครับเพราะอะไรครับ เล่นกับอารมณ์ไงโดยเฉพาะความกลัวคิดผิดนะฮะโหฮะ ผมคิดผิดแล้วก็บางทีตลาดมันผันผวนรุนแรงนี่ก็ ทำใจยากในการออกนะครับ แต่ถึงกระนั้นนะผมบอกเลยนะว่า ก็มีเดี๋ยวผมเอาคำพูดของเซียนบอกว่านะ exit น่ะ ไม่มีทาง perfect ครับ คุณสามารถคิดผิดได้เสมอครับไม่ว่าจะเป็น ออกก่อนเวลาครับขายหมูนะหรือออกช้าครับนะ ขายช้าเกินไป เป็นไปได้เสมอครับนะฮะ แต่ต้องยอมรับความจริงว่า คุณไม่สามารถควบคุมราคาได้นะ ดังนั้น เมื่อคุณไม่สามารถควบคุมมันได้การออกเร็วหรือออกช้านั้นเป็นสิ่งที่ มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วครับนะ มันควรจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำไปนะฮะ ถ้าคุณมองว่าเอ้ยมันควรจะเกิดขึ้นเราทำอะไรไม่ได้การที่คุณนั้น ยอมรับการออกคุณว่าอาจจะช้าเกินไปอาจจะเร็วเกินไปนั้น ยอมรับและปล่อยวางกับผลลัพธ์นะฮะ แต่ถึงกระนั้นนะ คุณสามารถที่จะอะไรครับ ออกด้วย4ท่าได้ครับท่าอะไรครับคือขาดทุนน้อยครับ เท่าทุน กำไรน้อยและกำไรมากครับ คุณสามารถ ควบคุมนะฮะหรือจำกัด การออกได้4ทางครับ แต่ฮะอย่าให้ต้องขาดทุนหนักครับ คุณสามารถทำได้นะครับ แต่การทำได้เนี้ยยากนะครับ การออกในแบบที่ ขาดทุนน้อยเนี่ยมีมือใหม่จำนวนมากรับไม่ได้นะครับ ผมเคยโพสต์ ประเด็นนี้ที่พันทิปนะครับก็มีคอมเมนต์มามากมายบอกว่า เสียขาดทุนน้อยไม่ได้หรอกตัดขาดทุนบ่อยๆมันพอร์ตพัง เนี่ยครับ นี่เป็น mindset เป็นความเชื่อของคนส่วนใหญ่ครับที่ไม่อยากแพ้เลย ไม่อยากขาดทุนเลย มันจะทอนถึงจิตใต้สำนึกของเราเราไม่อยากขาดทุนแล้วเรา ก็เรียกว่า loss aversion กับ perfectionist ครับ แต่เราลืมไหมว่า เราไม่สามารถควบคุมตลาดได้ไงหนึ่งนะ สองก็คือว่านะฮะ ปัญหาของการออกนั้น ต้นตอมันนะ ไม่เกี่ยวกับเราเลย มันเกี่ยว มีจากเรื่องเดียวคือว่าการเข้าของคุณฮะและสภาพตลาดไง การเข้าคุณโอเคคุณบังคับได้ควบคุมได้แต่การออกสภาพตลาดคุณไม่ได้ครับดังนั้นเนี่ย ถ้าตลาดมันแย่ การที่คุณออกนะฮะตอนที่คุณยังเสียหายน้อยซึ่ง การเสียหายน้อย มันจะอะไรครับ มันจะมีความสัมพันธ์กับ position size คุณไง ดังนั้นการตัดขาดทุนเสียหายน้อยและคุณมีปัญหากับมันนั้น ไม่เกี่ยวกับอะไรเลยครับเกี่ยวกับใจคุณฮะเกี่ยวกับความเชื่อคุณครับ เกี่ยวกับวิธีคิดและกระบวนการคุณครับ ดังนั้นเนี่ยการออกยากครับเป็นเรื่องยากมากครับเพราะว่า นักเทรดจำนวนมากมือใหม่นะต้องการการออกที่สมบูรณ์แบบครับหนึ่งนะ perfect ครับ และเขา รังเกียจการสูญเสีย loss aversion ครับนี่ทำมันยากครับ ถ้าคุณยอมรับได้ว่าเฮ้ยการออกคุณไม่มีทาง perfect แต่คุณสามารถจำกัดได้ว่าเฮ้ยออกเนี่ยนะฉันจะขาดทุนน้อยละอันดับหนึ่ง ฉันจะเท่าทุนละ ฉันจะกำไรน้อยกำไรมาก เท่านี้ครับ บังคับให้ออกสี่ท่านี้ให้ได้นะ โดยที่คุณยอมรับซะว่าเฮ้ย คุณไม่ perfect ยอมรับไปได้ว่าคุณคิดผิดได้แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย ฉันไม่เสียผลประโยชน์มากเกินไปนะ โอกาสหน้าเอาใหม่เนี่ยครับนี่วิธีคิดที่ผมว่า ผมพูดง่ายนะแต่พอผมเจอตลาดมาเยอะแล้วผมเจอเกมมา10 ปีแล้วผมโอเคผมรับได้ว่าเฮ้ย ทุกการออกผมไม่ perfect แต่ว่าผมมองไปข้างหน้าเสมอว่าครั้งเนี้ยโอเค อย่างน้อยฉันมีอะไรติดมือเล็กน้อย ฉันสบายละฉันไม่เสียเปรียบโอเคครั้งนี้ฉันขาดทุนเล็กน้อยไม่เป็นไรฉันมีเงินสดเข้ามา โอกาสหน้ามาเสมอครับมันมีหลายอย่างที่มันจะต้องคุณต้องบูรณาการมันนะ ไม่ว่าคุณจะยอมรับว่าเฮ้ย มันไม่ perfect ว่ะ ยอมรับว่าไม่ perfect ปล่อยวางได้และที่สำคัญคือมีความหวังกับอนาคตครับเรื่องนี้ ต้องสร้างขึ้นมานะ และการสร้าง มันอาจจะต้องใช้ประสบการณ์ครับการเจอเกมเยอะๆครับแล้วคุณจะเข้าใจเองนะอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่ ต้องเจอเองครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนมุมมองเองจากประสบการณ์เองคุณจะถ่องแท้แล้วก็ ตกผลึกกับมันนะครับก็เท่านี้นะครับก็ฝากนะครับถ้าคุณสนใจหนังสือผมนะครับอยาก support ก็ซื้อได้เนาะ หรือถ้าใครมีแล้วอยาก support ผมเพิ่มเติมก็ซื้อหนังสือผ่าน Shopee นะลิงก์ในคลิปก็ขอบคุณมากครับที่ให้การ support ผลงานนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ